ก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เห็นไหมครับ เกาะตามสาหร่ายครับ นี่ครับลูกปลา ก็คอกนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ นี่ก็พ่อปลา นี่ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจด้า เบต้าฟิช ในคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตลูกปลานะครับที่ผมเพาะไว้ สาม คู่ ตอนนี้ลูกปลาก็ได้อายุ หก วันแล้ว หลังจากที่ได้ไข่ วันนี้ผมก็จะมาให้อาหารมื้อแรก แล้วก็ให้ดูว่าลูกปลานั้นออกจากบ่อได้ยัง ก็ดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาปิดก่อน นี่ไงครับ ก็ น้ำในที่เพาะของผมก็จะสีเข้มหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรากำลังมองหาลูกปลา ก็นี่ไงครับลูกปลา ตัวเล็กๆ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เห็นไหมครับ เกาะตามสาหร่ายครับ นี่ครับลูกปลา ก็คอกนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ นี่ก็พ่อปลา นี่ครับ ก็เยอะอยู่นะครับ คอกนี้ก็เป็นคอก multicolor เห็นไหมครับเห็นพ่อปลาอมลูกไว้ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันก็จะกลับไปเข้าเอาลูกไปปล่อยไว้ที่วอร์ดเหมือนเดิม นี่ครับอาหารจะจะเป็นลายแดงสด เดี๋ยวเราก็จะเอามาให้อาหารมื้อแรกกันเลยนะครับ นะครับพ่อปลา นี่นะครับผมจะใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะครับ ก็ใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะ นี่ก็สองแล้ว แล้วจะเห็นใบผักบุ้งอยู่ที่ริมกระมังนะครับ ใส่ไว้เพื่อให้เกิดพารามิเซียม ก็ผมก็ลืมบอกไปในคลิปที่แล้ว ก็คู่ที่สองนะครับ คู่นี้ก็เป็นคู่ multicolor ที่ผมเอาเข้ากับ Yellow Galaxy ก็ลูกปลาก็เริ่มออกจากบ่อแล้วครับ เริ่มแข็งแรงแล้วด้วยคอกนี้ ก็ตัวใหญ่ นี่ครับลูกปลา ก็จากที่ผมสังเกตพ่อปลาตัวนี้คือดีมากเลยครับ ไม่เห็นมันกินลูกปลาเลย ก็ผักบุ้งครับ นี่ก็ไรแดงใส่ไปเหมือนกันนะครับ สามช้อนโต๊ะ เดี๋ยวก็ลูกปลาก็จะกินไรแดงตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวตัวใหญ่พ่อปลามันก็จะกิน ก็จะประมาณนี้นะครับ หรือว่าใครไม่มีก็ใช้อาทิเมียนะครับ ถ้าใครไม่มีไรแดง ก็ ข้องนี้ก็จะเป็น Yellow Galaxy ที่บอกเข้ากับ Yellow Copper นะครับ ลูกปลา ลูกปลาก็แข็งแรงด้วยเหมือนกันครับ ก็ ประมาณนี้ครับ เราก็จะให้อาหารเหมือนกัน อาหารมื้อแรกก็ไรแดงสดเหมือนเดิม สามช้อนโต๊ะ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดต การเอาพ่อปลาออก แล้วก็ การเติมน้ำ ผมจะใช้วิธีเติมน้ำนะครับ ผมจะไม่เปลี่ยนน้ำเพราะมันอาจจะเป็น อันตรายต่อลูกปลา หรือทำให้ลูกปลาลูกง่ายนะครับ ถ้าเปลี่ยนน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะใช้วิธีการเติมน้ำเอานะครับ ก็ ในคลิปนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตลงในคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ